เท่าที่ผ่านมานี่จากคนที่ทำนาไม่ถึงไร่ละ1 ตันนะครับแต่การทำนาหยอดโดยใช้เครื่องหยอดข้าวของเราเนี่ย สามารถที่จะทำนาได้ผลผลิตถึงไร่ละ1 ตันครับ สวัสดีครับผมช่างอลามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ของเรานะครับก็คือเครื่องหยอดข้าวนาตมและนาแห้ง ติดฝาโรตารี่ ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่เราได้คิดค้นขึ้นมา จากประสบการณ์ ที่เราเคยทำนามาก่อนนะครับการลดต้นทุน ของการทำนาเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่สามารถลดต้นทุนได้ก็คือการลดต้นทุนโดยการ ลดขั้นตอนการปลูกข้าว ซึ่งตัวนี้ผมได้ค้นเจอการใช้เครื่องหยอดข้าว ติดตั้งกับ โรตารี่ ซึ่งเป็นการหยอดโดยที่เรา ไม่ต้องใช้พลังงานเลยนะครับเพราะว่ามันรวมระหว่าง การปั่นของโรตารี่แล้วก็การหยอดในขั้นตอนเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เพื่อเป็นการลดต้นทุนของชาวนา อันดับแรกก็คือต้องขอบคุณทางโครงการด้วยนะครับที่ให้เรามีโอกาสได้นำเสนอนวัตกรรมของเราทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็มีตัวตนขึ้นนะครับเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่ง การอบรมก็แนะนำหลายๆอย่างนะครับวิธีการแนวคิดหลายๆอย่างซึ่งก็เป็นภาพรวมที่เราบางครั้งผมยัง นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะมีอยู่ได้ เชิญวิทยากรเข้ามาอบรมแล้วก็ช่วยในการที่ชี้แนะแนวทางในการขายในการทำตลาดซึ่งก็แน่นอนครับเราเป็นชาวนาเรื่องของการทำตลาดของเรายังคิดไม่ถึงในจุดนี้แล้วก็เป็นผลดีกับเรามากในการที่จะทำการตลาดต่อไปครับ อันดับแรกของการทำงานนี่เราก็ทำเป็นแบบครอบครัวนะครับแต่ว่า พอเข้ามาระยะหลังๆเนี่ย สินค้าของเราเริ่มเป็นที่รู้จักของท้องตลาด เราก็เลยมีการเริ่มทำบัญชีแต่ว่าก็ทำแบบสเปะสปะนะครับ ซึ่งเราก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายพอดีทางโครงการก็มีการ อบรมเรื่องการทำบัญชีให้ตอนนี้ก็ เราก็เริ่มฝึกแล้วครับเริ่มฝึกทำกันแหละ ฝึกทำวิธีการลงบัญชีการ ทำงบดุลต่างๆต้องขอบคุณโครงการเป็นหลายๆครั้งด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ครับ การให้รางวัล 50,000 ที่ผมได้รับมาเนี่ย ก็ เป็นการต่อยอดในการที่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะ นำ นวัตกรรมของเราที่มีอยู่นะฮะ อย่างเช่นระบบ การหยอดที่เราคิดขึ้นเองนะครับ เราไปต่อยอดเป็นการหยอดนาน้ำตมเป็นการต่อยอดที่ผมพูดถึงเป็นการต่อยอดการหยอดกับรถไถเดินตาม ซึ่งเป็นการเราก็มองในถึงจุดที่เราพยายามลดต้นทุนการปลูกข้าวของชาวนาครับ ทำให้ชุมชนมีความ กระตือรือร้นที่อยากจะทำนา เพราะว่าแต่เท่าที่ผ่านๆมานี่การทำนานี่จะทำแบบเดิมๆนะครับก็ทำแบบพ่อแม่ญาติพี่น้องบอกกันต่อๆมาแต่ทีนี้พอเรานำนวัตกรรมตัวนี้ มาใช้ ซึ่งเป็นการหยอดข้าวที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว เพราะว่ามันปั่นไปด้วยไง นั่นหมายถึงว่า ก็เลยทำให้ชุมชนมีความกระตือรือร้นที่อยากจะนำนวัตกรรมของเราเนี่ยไปใช้แต่ว่า มันก็ มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเครื่องของเราจะมีราคาจะมีต้นทุนในการซื้อแต่กำลังการซื้อของเกษตรกรของชาวนานี่ ก็ยังบางคนก็ยังไม่ถึงครับแต่อยากจะใช้เราก็เลยจะนำเสนอไปกับกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็เขาก็ไปรับจ้างแล้วก็ผลผลิตเท่าที่ผ่านมานี่จากคนที่ทำนาไม่ถึงไร่ละหนึ่งตันนะครับ วันนี้ผมภูมิใจมากเลยครับเพราะว่ามีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่ง ท่านส่งข้อมูลมาให้ผมครับบอกว่า เป็นครั้งแรกที่ท่านสามารถทำนา ข้าวชนิดเดียวกันนะครับปุ๋ยเท่ากัน แต่การทำนาหยอดโดยใช้เครื่องหยอดข้าวของเราเนี่ย สามารถที่จะได้ทำนาได้ผลผลิตถึงไร่ละ1 ตันครับ ต้อง กราบขอบพระคุณ ครับท่านที่ จัดโครงการนี้นะครับผมว่า นี่คือสิ่งที่ นี่คือความหวังของคนของชาวนารุ่นใหม่ ของคนรุ่นใหม่ว่าในอนาคตเนี่ย คือเรามีเวทีและ เรามีโอกาสที่จะนำเสนอ คิดได้ ทำได้แล้วก็ นำเสนอได้ขายได้นั่นก็คือสิ่งที่สุดยอดแล้วครับ แต่ถ้าไม่มีโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับผมก็คงจะคิด แล้วก็เก็บไว้ ซึ่งไม่ก็ประโยชน์ก็คงจะไม่อยู่กับผมครับ <laughs> คงจะไปด้วยเลยครับ